สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้ มาอัปเดตโคมแม่ลูกกันค่ะ ที่อยู่ที่ Lert Farm บ้านหนองสีเจริญ ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ สำหรับคอกแม่ลูกอ่อนนี้นะคะ มีอายุน้อยสุดก็คือ 6 สัปดาห์ค่ะ ส่วนแม่กำไรทองเป็นลูกวัว Beefmaster C1 ที่ตกลูกในคอกของเราเป็นตัวแรกค่ะ มาวันนี้ก็มีอายุครบ 6 เดือนแล้วค่ะ ส่วนแม่มารวย ตอนนี้ก็ผสมเทียมผ่านไปทั้งหมดประมาณ 3-4 รอบแล้วค่ะ แม่มาเรีย แม่ของน้องทาซาน หลังจากที่น้องทาซานมีอายุได้ประมาณ 3 เดือน แม่มาเรียก็ยังไม่มีอาการเป็นสัดค่ะ ทางเราหวังว่าแม่มาเรียจะมีอาการเป็นสัดในอีกไม่นานค่ะ ทางเราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ไม่อยากจะไปเร่งอะไรมากมายค่ะ ให้ลูกวัวกินนมไปก่อนค่ะแม่ทับทิมสายพันธุ์ช็อตฮอร์น น้องดอลล่าร์ ตอนนี้ก็มีอายุได้ประมาณ 4 เดือนแล้วค่ะ ยังไม่มีอาการเป็นสัดค่ะ ทางเราได้นำเจ้าแบงค์มาอยู่ในคอกเดียวกับแม่ทับทิม ก็หวังว่าจะให้แม่ทับทิมผสมกับเจ้าแบงค์ซึ่งเป็นสายพันธุ์บรามันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะแม่พันธุ์พื้นฐานสายพันธุ์ช็อตฮอร์น นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย ที่ Lert Farm เราได้มา2แม่ค่ะ คือแม่ทับทิม แล้วก็แม่มณี แม่มณีตกลูกออกมาเป็นเพศเมีย น้องพลอย ตอนนี้ก็มีอายุประมาณ 3 เดือนแล้วค่ะ ยังไม่มีอาการเป็นสัดเช่นกันค่ะสำหรับแม่มณีกับแม่ทับทิม ทางเรามีเป้าหมายที่จะให้ผสมพันธุ์กับพ่อพันธุ์บรามัน เจ้าแบงค์ค่ะ น้องพลอย กับเจ้าดอลล่าร์สายพ่อเป็น Beefmaster เลือดร้อยนำเข้าจากประเทศอเมริกา สายพ่อทองแท้ ทางเราได้มาจากสุภพัฒน์ฟาร์มขอนแก่นค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับแม่พันธุ์พื้นฐาน อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์ Beefmaster ทางเรายังเหลือ รอรับจากสุภพัฒน์ฟาร์มขอนแก่น อีก 3 แม่ค่ะ ทางเราหวังว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับ แม่พันธุ์พื้นฐานอุ้มท้อง Beefmaster ในเร็ววันนี้ค่ะ รออยู่นะคะ แม่ทองแก้ว อุ้มท้องกับพ่อพันธุ์ทองแท้ ตกลูกออกมา คือน้องปีใหม่ สร้างความยินดีให้กับทาง Lert Farm เป็นอย่างยิ่ง เป็นการต้อนรับปีใหม่เป็นรางวัลที่สวยงาม น้องปีใหม่ Beefmaster C1 เพศเมีย ตอนนี้ก็มีอายุใกล้จะครบ 2 เดือนแล้วค่ะ เวลาผ่านไปรวดเร็วมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมนะคะ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จาก Lert Farm ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ